สวัสดีครับ อยู่กับผมตอง Butterfile Artist นะครับ วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์แรกที่เราจะเปิดในช่องนี้เลย นั่นก็คือ What's in my bag นะครับ อะไรอยู่ในกระเป๋าครับ กระเป๋านี้นะครับเป็นเซตแรกที่เราจะมาเปิดกันใน อี พี แรกนะครับ ว่าเวลาเราไปตามงานคอสนะครับ เราจะเอาอะไรไปบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว เราก็ลองมาทำคอนเทนต์ที่เราไปงานคอสเพย์ดูว่า เฮ้ย เวลาเราไปงานคอสเราจะเตรียมอะไรไปบ้าง ในฉบับของ Butterfile Artist นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็หนึ่งก็คือ เราจะมีกระเป๋าครับ อันนี้ผมเอาเป็นกระเป๋าเป้ไป เป้เป็นของอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ insert ในการใส่กล้องใส่เลนส์ไปนะฮะ ส่วนของปกตินะครับ ของปกติผมจะมีแบบเป็น อ่าเขาเรียกอะไร มีกระเป๋าตังค์ power bank โทรศัพท์ แล้วก็มีแบบหูฟังอะไรเงี้ย บางทีก็มีเป็นไอ้นี่อ่าลำโพงบลูทูธเผื่อแบบบางจุดเปิดเพลงได้หรือว่ามันเงียบเกินไป ผมไม่ชอบในที่เสียงเงียบครับ มาดูส่วนสำคัญกันเลยว่าถ่ายรูปอ่ะ เราจะถ่ายโดยใช้อะไรบ้างในงานคอส เนื่องจากผมเป็นตากล้องคอสเพย์ก็จะพกกล้อง เวลาเราผ่าน เราผ่านการใช้กล้องมาเป็นก็เยอะแล้วอ่ะ เมื่อก่อนก็ใช้เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่แบบ full frame อย่างแบบ Canon ห้า ดี Nikon ดี แปดร้อย อี ใช่ เลนส์ก็จะแบบใหญ่เงี้ย เรามาดูว่างานคอสเนี่ยเรามีเลนส์อะไรที่เหมาะสม กล้องอะไรที่เหมาะสมกับการไปงานคอสบ้าง มา เริ่มกันเลย อยู่ที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้ที่ผมมี จริงๆมีตัวที่อัดอยู่นั่นก็คือ เอ็กซ์ ที สาม แต่นี่คือ เอ็กซ์ ที สามสิบ ครับ เป็นกล้องจาก Fuji ครับ เป็น เอ พี เอส ซี นี่ เอ พี เอส ซี ก็สะดวกแล้วก็ไฟล์ค่อนข้างดี ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ก็เหมาะสำหรับการใช้ถ่ายเล่นถ่ายทั่วไป ไฟล์ JPEG ใช้ได้ ไฟล์ RAW ก็ใช้ดี พอๆกับ เอ็กซ์ ที สาม เลย ส่วนตัวนะฮะ ถัดมาครับ เลนส์ครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เลนส์นี้ครับ ก็คือเลนส์ สามสิบห้า มม เอฟ สอง ครับ เลนส์นี้มีดียังไง ถามว่ามีดียังไงก็คือมันเป็นเลนส์ที่ราคาไม่แพง แล้วก็สามารถลุยได้ กันน้ำก็คือมี Weather Seal ก็คือ W ดับเบิลยู อาร์ นั่นแหละครับ กันน้ำกันฝนอะไรอย่างนี้ และข้อดีก็คือมันไม่ได้เป็นตัวคูณอะเวลาใส่กับเลนส์ตัว สามสิบห้า มันจะเท่ากับ ห้าสิบ ระยะมันก็จะได้การเบลอพอสมควร เอฟ สอง ด้วย ความคมนี่แบบสุดยอดเลยฮะ เป็นเลนส์ที่เหมาะสมสำหรับการถ่าย portrait มากๆ ครึ่งตัว หรือว่าเต็ม ถ้าถ่ายเต็มตัวได้จะสวยมาก มันจะเหมาะกับการไปงานคอสแบบในพื้นที่แคบอะไรอย่างนี้ มาเรามาดูตัวที่สองกันเลย ตัวที่สองก็คือ สิบหก มม f หนึ่งจุดสี่ ครับ อันนี้ก็จะราคาก็จะโหดขึ้นมาหน่อย แต่ว่าการที่เรามีเลนส์วายแล้วก็รูรับแสงกว้าง มันจะได้ภาพมิติอีกมิติหนึ่ง แล้วก็การจัดการจะง่ายง่ายกว่า แต่ว่าการวางมุมอาจจะยากหน่อย เพราะว่ามันจะติดข้างหลังมาเยอะ การจัดการง่ายกว่าอย่างไงก็คือ ถ้าแบบอยู่ข้างหน้าเรา เราสามารถ ถือเลนส์นี้ถ่ายได้เลยทันที เพราะว่าเลนส์เนี้ยไม่ต้องถอยเยอะ เพราะเลนส์เป็นเลนส์กว้าง แล้วก็ถ้าทิ้ง subject ไว้ตรงกลาง แบบก็จะไม่ยืด เนี่ยฮะ มีแค่สามอย่างนี้เราก็สามารถ เดินงานคอส ได้อย่างสบายใจแล้ว แล้วก็ได้ภาพกลับมาด้วย ถัดมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็พกแบตเตอรี่สำรองไปเผื่อเราถ่ายเยอะ memory อะไรอย่างนี้ ก็มีแค่นี้แหละครับ เวลาเดินงานคอสเราไม่จำเป็นต้องเอา อ่าเขาเรียกอะไรของใหญ่ไปอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวว่ารู้สึกหนัก รู้สึกแบบอาจจะเกะกะเทอะทะ หรือว่าอาจจะไป เกี่ยวโดนคนอื่นอะไรเงี้ยบ้าง เพราะว่าเมื่อก่อนก็ที่ย่อขนาด system นี้มาเพื่อที่จะแบบเวลาเราหยิบอะไรหยิบจับอะไรได้สะดวกและสามารถที่จะใส่อุปกรณ์พวกนี้เข้าไปในเป้เล็กๆของเราได้ และนี่นะครับคือการเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ หรือคอนเทนต์ที่ What is my bag อี พี หนึ่ง นะครับสำหรับ Butterfile Artist นะครับว่าเราไปงานคอสแล้วเราเอาอะไรไปบ้างก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือ Subscribe ติดตามช่องของผมได้นะครับ และก็มีทางด้านของเพจ Facebook Butterfile Artist สามารถเข้าไปตามได้นะครับ ส่วนใครมีอะไรที่สนใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ วันนี้ครับ ไปก่อนครับ